โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอฮะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลนายายอามเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายาย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
อาม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถึงเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
พินยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโต
โปรดเลือกทีมพลังใหม่นายายอามเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสร้างสรรค์ทำ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
จริงพึ่งพิงได้ขออาสารับใช้
โอฮะโอ
โปรดเลือกทีมพลังใหม่นายายอามเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกยกทีมทีมทีมกาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกยกทีม
กอดความหลัง พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายายอามเขตหนึ่งประกอบด้วยเบอร์หนึ่งนายอิทธิพลเรืองจันทร์หรือช่างเนียง เบอร์สองนายนิธิดลดาศรีวังป่าหรือประธานอีเบอร์สามนายมานะจันทรพิกุลหรือเป้
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เบอร์สี่นายชัยพัฒน์เกียรติทวีมั่นคงหรือหนุ่ยเบอร์ห้านางแสงเดือนรัตนัยหรือเจ๊แขกเบอร์หกนายอดิเรกวงหงหรือประธานไก่
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
อย่าลืม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องเปลี่ยน
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าคูหาเลือกทีมพลังใหม่นายายอาม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีแบบแผนด้วยนโยบายที่ชัดเจน
ใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดี
เข้าคูหาเลือกสมาชิกสภากาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ยกทีม กาเบอร์ หนึ่งถึงเบอร์หกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเลือกยกทีมยกทีมยกทีม
โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำความด
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง
ี
My Heart Studio